ครับผมวันหลังถ้า <laughs> ไม่สะดวกหรือว่ายังไงก็ไม่ต้องกดสั่งก็ได้นะครับ คือมันไม่ได้เสียหายอะไรนะมันเสียเวลามันเสียค่ากล่องนะครับ กล่องเราจะเป็นกล่องใหม่ทั้งหมดนะครับผมจะใช้กล่องส่วนมากผมจะใช้กล่องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ สินค้าทุกชิ้นผมจะแพ็คกล่องนะครับผม นะ ก็ไม่ วันหลังก็ <laughs> ไม่อันนี้ก็ไม่สั่งก็ได้ครับ ไม่เป็นไรเนาะมันเสีย ดีนี่ขนาดผมไม่ทำอันนี้นะครับ <laughs> ไม่ทำสร้อยให้เก็บปลายทางนะนี่นะขนาดแค่อุปกรณ์งานถักนะครับยังมีปัญหานะครับเนี่ย นี่นะครับ อันนี้เชือก 1.2 นะครับเนาะ อ่ะเรามาดูอีกกล่องหนึ่ง หรือว่าบางครั้งก็ระบบเขาอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ <laughs> แล้วก็เนาะอาจจะมีปัญหาหรือว่าโทรไป ครับอันนี้ก็เข็มนะครับ เข็มถักนะเห็นไหมผมก็อะไรเข็มถักแผงเดียวเนี่ยผมก็ แพ็คให้นะเนี่ย นะผมก็แพ็ค เนี่ยนะผมก็ห่อ bubble ห่อกันกระแทกให้นะครับ แผงหนึ่งเนี่ยผมก็ ห่อให้เพราะว่ากลัวบางครั้งมันอาจจะเสียหายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเชือกอะไรเงี้ยมันไม่แตกไม่หักอยู่แล้วนะ ผมก็ไม่ได้ ห่อกันกระแทกให้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนาะ <laughs> โอเคครับ